Labheyyahaṃ bhante tassa bhagavato dhammavinaye pabbajjaṃ dutiyampāhaṃ bhante suciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca labheyyahaṃ bhante tassa bhagavato dhammavinaye pabbajjaṃ tatiyampāhaṃ bhante suciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca labheyyahaṃ bhante tassa bhagavato dhammavinaye pabbajjaṃ ahaṃ bhante pabbajjaṃ yācāmi. Imāni kāsāyāni vaṭṭhāni gahetvā pabbājetha maṃ bhante anukampaṃ upādāya. Dutiyampi ahaṃ bhante pabbajjaṃ yācāmi. Imāni kāsāyāni vaṭṭhāni gahetvā pabbājetha maṃ bhante anukampaṃ upādāya. Tatiyampi ahaṃ bhante pabbajjaṃ yācāmi. Imāni kāsāyāni vaṭṭhāni gahetvā pabbājetha maṃ bhante anukampaṃ upādāya. เอาละ นั่งพับเพียบพนมมือนะ ฟังนะ พนมมือไว้ พนมมือ ฟังกันนะ บัดนี้นาคเณรได้น้อมนำผ้ากาสายะ เครื่องนุ่งห่มของบรรพชิตในพุทธศาสนาเข้ามอบให้ เปล่งวาจาถึงพระรัตนตรัยคือพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึกแล้ว และได้ขอบรรพชาเป็นสามเณรในพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยศรัทธาความเชื่อและความเลื่อมใส อันข้อว่าศรัทธาความเชื่อนั้นคือความเชื่อที่หยั่งลง ตรงต่อพระคุณพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้ง พระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายนั้นพระองค์ทรงพระคุณเป็นอันมากยากที่จะพรรณนาให้สิ้นสุดได้ แต่เมื่อยกขึ้นกล่าวเฉพาะพระคุณที่สำคัญแล้ว ควรยกขึ้นกล่าวได้3ประการคือ 1 พระปัญญาคุณ 2 พระบริสุทธิคุณและ 3 พระกรุณาคุณ พระปัญญาคุณนั้นคือพระเจ้าพระองค์ทรงมีพระปัญญา และพระอุตสาหะล่วงวิสัยสามัญมนุษย์ บากบั่นบำเพ็ญพระบารมีสั่งสมพระบรมโพธิสมภาร ไม่ทรงเห็นแก่ความเหนื่อยยากลำบากพระองค์จนได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ทรงทราบอริยสัจธรรมด้วยพระองค์เอง พระบริสุทธิคุณนั้นคือพระองค์ทรงบากบั่น พระองค์เที่ยวเสด็จตรัสสอนเวไนยชนตลอดด้วยกำลังพระเมตตากรุณาเป็นวิหารธรรม ทรงบัญญัติพระวินัยตั้งศาสนวงศ์ดำรงพุทธศาสนาแพร่หลายไพศาล พระองค์ทรงประกอบด้วยพระคุณนี้จึงนับว่าเป็นรัตนแก้วอันประเสริฐนะทำให้เกิดความชื่นบานแก่ผู้ศาสนิกชนตลอดมา พระสงฆ์พระธรรมคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นย่อมรักษาผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่ให้ตกไปสู่ที่ชั่ว พระสงฆ์คือพระสาวกของพระพุทธเจ้าเป็นผู้ฟังคำสอนและปฏิบัติตาม และสอนผู้อื่นให้ปฏิบัติตามด้วย เพราะฉะนั้น พระสงฆ์ท่านช่วยกันบริหารสืบอายุพุทธศาสนามาจนถึงกาลวันนี้ การที่เธอได้มีศรัทธาเลื่อมใสเข้าบรรพชาเป็นสามเณรจะด้วยบวชเช้าเย็นสึกก็ตามนะ เราตั้งใจนะตั้งใจให้ดีว่าข้าพเจ้าขอบวชอุทิศส่วนกุศลให้แก่ คุณยายใช่ไหมคุณยายชื่ออะไรคุณยายชื่ออะไร คุณยายชื่ออะไร นะ
นิตยา
นิตยานามสกุล
ชลานุเคราะห์
อ๋อชลานุเคราะห์นะ จงรับส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าบวชให้ในวันนี้ขอให้ วิญญาณดวงวิญญาณของคุณยายชื่อนามสกุลด้วยจง
นิตยานิตยาชลานุเคราะห์
ยา นะจงมีความสุขในสัมปรายภพเถิดนะ เอาละการบวชเณร ก็ได้บุญได้กุศลนะบวชเช้าเย็นสึกก็ได้บุญบวช2 วัน 3 วันบวชหลายวันก็ได้บุญได้กุศลเหมือนกันให้เราต้องตั้งใจนะตั้งใจให้ดีตั้งใจทำจิตให้ดีข้าพเจ้าจะบวชอุทิศให้แก่คุณยายนะเอาละการบวชเณรบวชพระต้องเรียนกรรมฐานพระบุรพาจารย์ท่านให้สอนตจปัจจกรรมฐานคือกรรมฐาน ป้องกันใจไม่ให้ฟุ้งซ่านเพราะฉะนั้น เนกนาคเณรจงตั้งใจรับเรียนกรรมฐานจงว่าตามบาลีนะเกสาเกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นะขา
นะขา
ทันตา
ทันตา
ตะโจ
ตะโจ
นี่เป็นอนุโลมว่าไปตามดับต่อไปพึงว่าเป็นปฏิโลมไปถอยกลับตะโจ
ตะโจ
ทันตา
ทันตา
นะขา
นะขา
โลมา
โลมา
เกสา
เก
ฟังคำแปลนะ เกสาแปลว่าผม โลมาแปลว่าขน นขาแปลว่าเล็บ ทันตาแปลว่าฟัน ตะโจแปลว่าหนัง ผมขนเล็บฟันหนังทั้งห้านี้เป็น อารมณ์ของกรรมฐานหรือเป็นส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งของร่างกายต้องเล่าเรียนท่องบนทรงจำให้ขึ้นปากขึ้นใจ โดยอนุโลมและปฏิโลมและพิจารณาด้วยใจ ให้เห็นด้วยความเป็นของปฏิกูลโดยสีสันฐานโดยการที่เกิดที่อาศัยเป็นต้น ให้เห็นชัดประจักษ์ว่าล้วนแต่เป็นที่ตั้งแห่งความไม่สะอาดปฏิกูล ทำลายความสำคัญผิดว่าสวยงามเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลเสีย แยกพิจารณาออกเป็นส่วนเป็นส่วนให้เห็นไปแต่สภาพของส่วนนั้นส่วนนั้นเช่นผม ถ้าเราปล่อยไปตามธรรมดาธรรมชาติไม่รักษาความสะอาดจะเป็นอย่างไรก็ช่างมันเช่นนั้นแล้ว จะเป็นของที่สกปรกเป็นที่รังเกียจทั้งตนทั้งผู้อื่น ที่เป็นของดีงามน่าดูน่าชมนั้นก็เพราะคนเราหมั่นปฏิบัติตกแต่งอยู่เป็นนิจ เพ่งพิจารณาจากนี้จะเห็นอาการทั้งห้าว่าเป็นของไม่ดีไม่งาม จนความปฏิกูลปรากฏชัดขึ้นในใจตามความเป็นจริงของส่วนนั้นส่วนนั้น นี่แหละเรียกว่ากรรมฐานเครื่องป้องกันใจไม่ให้ฟุ้งซ่าน เพราะฉะนั้น เธอจงเอากรรมฐานทั้งห้านี้ไปเจริญให้เป็นจิตตภาวนาเสมอๆนะ นั่งคุกเข่าถอดเสื้อ
นั่งคุกเข่าถอดเสื้อ
ถอดเสื้อเลย
โอ้อาจารย์เสียซะแล้ว
ครับ <laughs> ไม่ทัน
นี่เพิ่ง
แหมขนาดเร็วๆนะ
อุตส่าห์เลื่อนมา
ขนาดรีบนะเนี่ย
หรือ
แต่ว่า
ว่าคุยกันมาคืนนานไปหน่อยไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ก็
มัน <laughs> บวชมาคืนเลย
แต่ว่าเมื่อคืนคุณยาย รู้แล้วคุณยายทราบว่ามัน
เหรอ อ๋อ
หลานชายจะบวช
เอาแค่รู้
อาจารย์
เมื่อวานน้องก็ไปหามาการ์ตูนเขาก็ไปหา
เอาแล้วเอาแล้ว จิตแกดีแล้วจิตแล้วจิตดีแล้วจิตแล้วจิตดีแล้วรู้เรื่องการบวชที่เอา
ค่ะ รู้แล้ว
อันนี้ออกเอาแขนนี้ออก เอาสักพรรษาหนึ่งดีไหมเนี่ยฮะ บวชแทนหลวงพ่อเลยไหมเป็นเจ้าอาวาสแทนแล้วป่ะ พ่อแก่แล้วเอาได้ไหม ได้ป่ะเอา
รับ
พนมมือพนมมือ
รับ
อ่าละ
ถ่าย
ค่ะ
ถ่ายอยู่ครับถ่ายเลยครับ
ไป ผมนี่ไปต้องเรียกพระมาไป
ไป
พนมมือ
เนมายืนรอตรงโต๊ะกันครับ
เรียกพระมาองค์ ไม่เป็นไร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 